ตรงนี้ค่ะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ ช่องเสียบสาย AUX USB นะคะ ได้หมดเลยนะจ๊ะแบบนี้เลยนะคะแอร์นะคะที่เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ มีจอแสดงผลตรงนี้นะคะ นี่ปรับได้เลยพวงมาลัย multifunction นะคะ นี่ก็ปรับโหมดต่างๆนะคะ ที่หน้าจอได้เลยเบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ภายในเบาะสวยมากไม่มีชำรุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมกันสาดนะคะ ด้านหลังนะคะมีท่อคู่ใช้งานได้จริง มารีวิวแบบเรียวๆกับพลอย PS Auto กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เต็นท์ PS Auto บ้านสวนสำนักงานใหญ่ บนถนนเศรษฐกิจบ้านสวนชลบุรี ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้แวะมาได้นะคะ เรามีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมกันที่นี่ทุกวันเลยนะคะ เปิดทุกวันไม่เว้นวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงเช้านะคะ จนถึง 6 โมงเย็นมาได้เลย ใครเลิกงานแล้วก็มาได้นะจ๊ะ ส่วนใครนะคะที่เข้ามาแล้วเห็นคลิปนี้เป็นครั้งแรกหรือเข้ามาแล้วยังไม่ได้ subscribe เลยนะคะ ต้องขอความกรุณาด้วยนะ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ เข้ามาดูรถกันนะคะ รถคุณภาพดีๆนะคะ ออกรถใช้เงินเพียง 999 บาท จบทุกอย่างนะคะ ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนฟรีดาวน์ด้วยนะจ๊ะ โอเคนะคะ เราอยากดูแลกันตรงนี้นะทุกคนนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยู่ไกลนะคะ จะบอกว่าเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีให้ทั่วไทยเลยนะจ๊ะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ ขอให้มีที่มาของรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ วันนี้ค่ะพลอยพาดูรถอีกหนึ่งคันนะคะ ใครเป็นสาย H Civic นะคะ Civic E Navy นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง 1,800 cc นะคะ รถปี 2009 ทุกคน เข้ามานะคะ รู้สึกถึงแบบเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปนะคะ ยุค 90 นะคะ มีใครเป็นเหมือนพลอยบ้าง รู้สึกว่าตัวเองแบบเนี้ย ไม่ได้แก่หรอกนะ โอเค ข้ามดีกว่า เปลี่ยนเรื่องทุกคนนะคะ ก็เป็นรถนะคะ สวยๆ อีกหนึ่งคันนะคะ ที่เข้ามาแล้วนะคะ ถือว่าคุณภาพทุกอย่างสภาพอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะคะ ใครตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ได้ข่าวว่าคนแบบตามหากันเยอะนะสำหรับรถปี 2009 นะคะ แบบนี้เลยนะคะ คันนี้ก็เป็นเจ้า Honda Civic E Navy เครื่อง 1,800 นั่นเองนะจ๊ะ มา โอเคนะคะ นอกเรื่องกันไปแล้วกลับมาก่อนนะคะ ที่ตัวรถนะคะ คันนี้นะคะมีพวงมาลัยนะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ นี่ก็ปรับโหมดต่างๆนะคะ ที่หน้าจอได้เลย ปรับเสียงขึ้น ปรับเสียงลงนะคะ ปรับ Channel ได้หมดนะคะ ฝั่งขวาก็จะเป็น Cruise Control นี่ Cruise Control นะคะ แล้วก็เซตความเร็วได้แบบนี้เลยนะจ๊ะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ มีจอด้านล่างและจอด้านบนนะคะ ซ้อนกัน 2 จอเลยแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ ช่องเสียบสาย AUX USB นะคะ ได้หมดเลยนะจ๊ะ แบบนี้เลยนะคะ คือคลาสสิกมาก น่ารักนะคะ ด้านล่างถัดมานะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะคะ ที่เป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ มีจอแสดงผลตรงนี้นะคะ นี่ปรับได้เลยนะคะ อยากให้ไปทิศทางไหนนะคะ กดปุ่ม AC ด้วยนะคะ แอร์จะได้เปิดเย็นฉ่ำๆนะคะ ตอนนี้แอร์เย็นฉ่ำมาก นะคะมาตรงนี้เป็น power outlet นะคะ มีเก๊ะใส่ของกระจุกกระจิกนะคะ ตรงนี้มีที่วางแก้วนะคะ หนึ่งตำแหน่งอ่ะไม่ใช่ที่วางแก้วทุกคนที่เราดูให้ นี่เป็นเก๊ะใส่ของนะคะ เก๊ะใส่ของปกติเลยนะคะ นี่ช่องใส่เหรียญ นี่นะคะ ที่วางของใส่แก้วก็ได้ด้วยนะจ๊ะแบบนี้เลย โอเคนะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะขับสบายๆ มีอะไรบ้างในเก๊ะอันนี้นะคะ ก็จะมีเอกสารนะคะ เตรียมในการออกรถจัดไฟแนนซ์นะคะ คือหน้าเล่มนั่นเองนะคะ ภาษีพรบต่อให้นะจ๊ะ ที่พักแขนนะคะ เป็นสีเดียวนะคะ กับตัวรถเลย ไม่ใช่สีเดียวกับตัวรถทุกคน สีเดียวกับเบาะนะคะ สีเบจด้านในแบบนี้เลยนะจ๊ะ ม่านบังแดดนะคะ ก็จะเป็นม่านบังแดดที่มีกระจกในตัวด้วยนะคะ นี่มีความหนาของเขาแข็งแรงค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีกระจกนะคะ ซึ่งมองเห็นพลอยด้วย โอเคนะคะ แล้วก็จะมีไฟนะคะ ไฟหน้าเก๋ง ไฟกลางเก๋งนะคะ พร้อมใช้งานแบบนี้นะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ภายในเบาะสวยมาก ไม่มีชำรุดนะคะ ยังแจ่มโบ๊ะอยู่เลยทุกคนนะคะ ก็คันนี้นะคะเป็นรถอีกหนึ่งคันสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านนอกกัน คันนี้ผ่อนที่ 7,598 บาท ให้ผ่อนถึง 72 งวด 6 ปีเลยนะคะ ใครอยากได้อยู่ตามหาอยู่ไม่ต้องซื้อสดนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะคะ ถึง 72 งวด 6 ปีเลยนะคะ คันนี้ก็ราคาจบสดได้ที่ 349,000 บาท ผ่อนเพียง 7,598 บาทนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูภายนอกกัน นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นรถนะคะ สีขาวนะคะ พร้อมสเกิร์ตรอบคันนะคะ กระจังหน้าสวยๆนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ พร้อมกันสาดนะคะ ด้านหลังนะคะ มีท่อคู่ใช้งานได้จริงนะคะ แบบนี้เลย สวยจังทุกคนนะคะ ใครอยากได้แล้วนะคะ รีบมาเป็นเจ้าของนะ ไฟแปดเหลี่ยมในตำนานนะคะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะสำหรับคันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ